มาค่ะวันนี้มาคุยกันเรื่องนี้นะคะ น้องสาวท่านนี้นะคะเธอคอมเมนต์ใต้คลิปป้าแก้วนะคะ เธอบอกว่าเธอ มีแฟนต่างชาตินะคะ คือชีวิตคู่ก็มีความสุขดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าของแฟนนะคะ ที่เลิกลากันไป10 ปีแล้วนะคะ คือก่อนที่แฟนจะมามีเธอเนี่ยเขามีผู้หญิงไทยมาก่อนนะคะ แล้วก็เลิกลากันไปเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ แต่ทีนี้พอ ผู้หญิงคนนั้นรู้ว่า ฝรั่งเนี่ยมีเธอนะคะ เธอก็หล่อนก็ตามรังควานนะคะ คือพยายามไปขุดเอารูปเก่าๆนะคะ เมื่อ10 ปีที่แล้ว ระหว่างฝรั่งกับหล่อนนะคะ มาโพสต์บน Facebook ของหล่อนนะคะ แล้วก็มาโพสต์นู่นนี่นั่น <coughs> บรรยายว่าอยากจะกลับมาคืนดีเรามาคืนดีกันได้ไหมนู่นนี่นั่นนะคะ คือยังไงกูก็จะเอาคืนนะคะ เธอก็เลยบอกแฟนฝรั่ง ฝรั่งก็เลยบอกว่าโอ๊ยอย่าไปสนใจฉันไม่สนใจหล่อนหล่อนหล่อนบ้าหล่อน crazy นะคะ เธอก็โอเคนะคะ แล้วก็บล็อกไปนะคะบล็อกใหม่ บล็อกแล้วหล่อนก็สร้างโปรไฟล์ใหม่ขึ้นมา ก็มากวนอย่างนั้นนะคะมาขอเป็นเพื่อนมากวนนู่นนี่นั่นมาเรื่อยนะคะ ทีนี้ก็ คือก็ไม่อยากจะสนใจนะแฟนก็บอกอย่าไปสนใจนะคะเพราะว่า10 ปีแล้วฉันไม่กลับไปหาหล่อนหรอกนะคะ ก็ น้องก็บอกว่ามันเป็นความรำคาญใจนะคะขัดหูขัดตานะคะ คือพยายามที่จะกวนตลอดนะคะ กวนน้ำให้ขุ่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถามว่าเธอหนักแน่นไหมเธอก็หนักแน่นนะน้องก็บอกน้องหนักแน่นน้องไม่คิดอะไรมากหรอก แต่ว่ามันเป็น ความรำคาญนะคะ คือ มันอะไรกันนักกันหนานะเป็นผู้หญิงไทยด้วยกันด้วยแล้ว อีกอย่างหนึ่งเลิกกันไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมาเจอเธออีกนะคะทำไมยังตามไม่เลิก คือไม่มีปัญญาที่จะไปหาคนใหม่เหรอหรือไม่มีใครเอานะคะ <laughs> ถึงมาตามเขาไม่เลิกหรือว่าเห็นเขามีความสุขแล้ว มาแอบส่องชีวิตเขาเห็นเขามีความสุขแล้วตัวเองดิ้นพลาดพลาดนะคะ ผู้หญิงไทยด้วยกันอย่างนี้ก็มีนะคะ คือไม่เข้าใจว่าทำไม ไม่มีปัญญาเหรอ คือ10 ปีแล้วนะคุณเลิกกันไป10 ปีแล้วเขาไม่เอาคุณแล้วนะคะ ถึงไม่เห็นแก่อะไรก็เห็นแก่หน้าตัวเองหน่อยนะคะว่ามันจะ นะคะ คืออายลูกอายหลานมั่งนะคะ ป้าแก้วคิดว่า10 ปีนี้หล่อนก็คงจะมีผู้ชายอื่น แต่ก็คงจะไม่มีใครเอาแบบถาวรมั้งถึงมาตามรังควานผัวเก่าไม่เลิกแบบนี้นะคะก็ฝากเรื่องนี้ไว้นะคะ คือการจะรับมือยังไงกับผู้หญิงแบบนี้ ก็คือไม่ต้องไปต่อกรนะคะไม่ต้องไปสนใจ มึงส่งข้อความมาหา มึงส่งรูปมาหา ก็แล้วแต่นะทุกคนมีอดีตนะคะ ทุกคนมีอดีต เราก็มีอดีต แฟนเราก็มีอดีต ดังนั้นแล้วแต่เลยนะคะ ต่อให้มึงส่งรูปมาเป็นร้อยรูปพันรูปก็แล้วแต่ก็บล็อกไปนะคะ เดี๋ยวนี้ Facebook นะคะมีการบล็อกแบบว่า บล็อกโปรไฟล์ใหม่ที่จะสร้างขึ้นในอนาคตได้ด้วยนะคะก็เป็นอันว่าบล็อกถาวรไปเลยนะคะ